มะเร็งกระเพาะอาหารเป็นความกลัวของมนุษย์ทุกคน มันเป็นโรคที่รุนแรงและมีอัตราการเสียชีวิตสูงมาก จึงทำให้เรารู้สึกว่าต้องมีการตรวจคัดกรองอย่างแม่นยำเพื่อป้องกันและรักษาได้ทันที ก็เหมือนกับการต้องการเครื่องมือที่แม่นยำและมีความรวดเร็วในการตรวจพบโรค ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่จะทำได้ด้วยตัวเราเอง จึงทำให้การพัฒนาเทคโนโลยีในการตรวจวินิจฉัยมะเร็งกระเพาะอาหารเป็นหนึ่งในเรื่องที่สำคัญมากๆ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้โมเดล AI ชื่อ Grape ของ Alibaba เป็นที่สนใจด้วยความสามารถในการตรวจจับมะเร็งกระเพาะอาหารแม่นยำถึง 96% ทำให้มันเป็นเครื่องมือที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพสูงในการตรวจคัดกรองโรค ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการรักษาโรคมะเร็ง Grape ได้ถูกพัฒนาขึ้นโดย Alibaba พร้อมกับ DAMO Academy และ Zhejiang Cancer Hospital ซึ่งเป็นการรวมทั้งความเชี่ยวชาญในการคิดค้นเทคโนโลยี และความรู้ในการแพทย์การพัฒนาโมเดลนี้ได้ใช้ฐานข้อมูลของผู้ป่วยมะเร็งกระเพาะอาหารจำนวนมาก ซึ่งรวมถึงภาพ CT สแกนจากผู้ป่วยและผู้ทั่วไปทำให้มันมีความแม่นยำและความถูกต้องสูงในการตรวจวินิจฉัย โมเดลนี้ได้ถูกทดสอบและมีผลลัพธ์ที่แม่นยำทำให้มันเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงในการตรวจคัดกรองมะเร็งกระเพาะอาหาร ทั้งในการตรวจพบและคัดแยกผู้ป่วยที่มีความผิดปกติทางช่องท้อง ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการรักษาโรคทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสในการรักษาและดูแลตัวเองได้ดียิ่งขึ้น Grape มีความสามารถในการตรวจจับร่องรอยโรคมะเร็งกระเพาะอาหารโดยเฉพาะ ซึ่งสามารถค้นพบแม้แต่ร่องรอยเล็กน้อยที่ผู้เชี่ยวชาญหรือรังสีแพทย์อาจจะพลาดไม่เห็นได้ทำให้มันเป็นเครื่องมือที่มีความแม่นยำและไม่พลาดในการตรวจวินิจฉัย แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความกังวลการใช้ AI ที่มีความแม่นยำสูงในการตรวจวินิจฉัยมะเร็งกระเพาะอาหาร จะทำให้ผู้ป่วยมีความมั่นใจมากขึ้นในการตรวจและรักษาโรค ซึ่งอาจทำให้มีการเข้ารับการตรวจมากขึ้น แต่ว่าจะมีผลต่อการจัดการและการรักษาโรคอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ต้องดูแลและติดตามอย่างใกล้ชิด การใช้ AI ที่มีความแม่นยำในการตรวจวินิจฉัยมะเร็งกระเพาะอาหารจะทำให้ผู้ป่วยมีความสะดวกมากขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องผ่าตัดส่องกล้องเพื่อตรวจดูชิ้นเนื้ออย่างละเอียด ซึ่งเป็นการลดความยุ่งยากและค่าใช้จ่ายในการตรวจวินิจฉัยทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสในการตรวจพบโรคและรักษาได้ทันที นอกจากนี้ Grape ยังมีความสามารถในการตรวจจับรายละเอียดเล็กน้อยที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งทำให้มันเป็นเครื่องมือที่มีความแม่นยำและไม่พลาดในการตรวจวินิจฉัยทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสในการรักษาและดูแลตัวเองได้ดียิ่งขึ้น แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความกังวลการใช้ AI ที่มีความแม่นยำสูงในการตรวจวินิจฉัยมะเร็งกระเพาะอาหาร จะทำให้ผู้ป่วยมีความมั่นใจมากขึ้นในการตรวจและรักษาโรค ซึ่งอาจทำให้มีการเข้ารับการตรวจมากขึ้น แต่ว่าจะมีผลต่อการจัดการและการรักษาโรคอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ต้องดูแลและติดตามอย่างใกล้ชิด Grape ยังช่วยลดภาระงานหัตถการที่ไม่จำเป็นหรือข้อผิดพลาดให้น้อยลง ซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระของแพทย์และเจ้าหน้าที่การแพทย์ทำให้สามารถโฟกัสเคสที่มีความสำคัญมากยิ่งขึ้น และมีความสามารถในการตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคมะเร็งกระเพาะอาหารได้ดียิ่งขึ้น นี่เป็นโมเดล AI ที่มีความสามารถในการช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและแพทย์ไปพร้อมกัน ซึ่งเป็นเครื่องมือที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพสูงในการตรวจคัดกรองมะเร็งกระเพาะอาหาร แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความกังวลการใช้ AI ที่มีความแม่นยำสูงในการตรวจวินิจฉัยมะเร็งกระเพาะอาหาร จะทำให้ผู้ป่วยมีความมั่นใจมากขึ้นในการตรวจและรักษาโรค ซึ่งอาจทำให้มีการเข้ารับการตรวจมากขึ้น แต่ว่าจะมีผลต่อการจัดการและการรักษาโรคอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ต้องดูแลและติดตามอย่างใกล้ชิด Alibaba ไม่ได้เป็นเจ้าเดียวที่นำ AI มาใช้ทางการแพทย์ ยังมีบริษัทยักษ์ใหญ่อื่น ๆ ที่มีการพัฒนาโมเดลสำหรับด้านนี้อย่างต่อเนื่องเช่น Ambient Scribe ของ Microsoft Holoscan ของ Nvidia และ Aider ของ Google ซึ่งทุกโมเดลนี้มีความสามารถและประโยชน์ต่าง ๆ ที่ช่วยในการตรวจวินิจฉัยและรักษาโรค เห็นได้ชัดว่า AI กำลังเข้ามาสนับสนุนการแพทย์มากขึ้นเรื่อยๆทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีในการตรวจวินิจฉัยและรักษาโรค ซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยมีโอกาสในการรักษาและดูแลตัวเองได้ดียิ่งขึ้น แต่ว่าการใช้ AI ที่มีความแม่นยำสูงในการตรวจวินิจฉัยมะเร็งกระเพาะอาหาร จะทำให้ผู้ป่วยมีความมั่นใจมากขึ้นในการตรวจและรักษาโรค ซึ่งอาจทำให้มีการเข้ารับการตรวจมากขึ้น แต่ว่าจะมีผลต่อการจัดการและการรักษาโรคอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ต้องดูแลและติดตามอย่างใกล้ชิด ที่มา https://interestingengineering.com/innovation/ai-stomach-cancer-detection-Alibaba-Grape https://co.yak.who.int/media/globalcan/factsheets/cancer/7-stomach-fact-sheet.pdf